เห็ดหาดก็มีพี่น้องนี่ ข้างเถียงป้าแอมนี่ นี่เถียงป้าแอม เห็นบ่จ้า นี่ เห็ดหาดกินได้นะคะ นี่ เอาไปนึ่งพี่น้อง คนนิยมนึ่งกินเนาะ ถ้านึ่งกินสิแซ่บ นี่ลูกเล็กเด็กแดงเพิ่นพี่น้อง ยังน้อยๆ นี่ นี่ ปล่อยไว้ เพราะว่ามันเป็นของเราเอง นี่พี่น้อง โอ้ย ยังน้อยๆ หลายๆ พี่น้อง นี่ เยอะแยะเลย เล็กๆ เลยพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ เห็นบ่จ้า พุ้น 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 อุ้ย เยอะ เดี๋ยวป้าแอมสิเลาะเบิ่งอีกจ้า หลายๆ พี่น้อง เนี่ย นี่อันน้อยๆ เต็มอยู่ จุ่มอยู่พุ้นนะพี่น้อง ว้าว เห็ดอะไรเยอะแยะไปหมด โอ้ พี่น้องเบิ่งนะ เห็ดหาด นี่ พี่น้องเอ้ย นี่ พุ้น นั่นก็แม่นนี่ โอ้ เห็นไหม เห็ดบ้านป้าแอม พี่น้อง เห็ดหาด ฝั่งทางนี้ก็มีเด้อ อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ อุ๊ย มีหลายชนิดเลยเด้อจ้ะ เห็ดป้าแอมนะ นะ ปี๊บ เบิ่งเห็ดหาดก็มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง พี่ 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง อื้อหือ เห็ดเยอะแยะไปหมด ป๊าด เบิ่ง เบิ่ง ป้าแอมเก็บให้เบิ่ง อื้อหือ พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างไปเอาอันแนวมาใส่พุ้นอยู่เถียงพุ้นพี่น้อง บ่ได้ถือหยังมา ได้หาถุงหาหยังอยู่เถียงพุ้นแหละ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นพี่น้อง พุ้น หลายขนาดเลย เห็ดหาดกินได้จ้า เป็นล่าเลยพี่น้อง ในดอกน้อยเพิ่น อุ้ย เลาะเบิ่งอีกกันเด้อจ้า ฝั่งทางนี้มาบ่เนาะ มาฝั่งทางนี้หรือเปล่า หรือว่าอยู่แต่ฝั่งทางนู้น เก็บยังบ่เบิดอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ ยังแดงอยู่หงอยู่ค่ะ โอ้ย นกกาเว้ากะฮ้อง เพราะนกกาเว้า นี่พี่น้องเบิ่ง ฝั่งทางนี้บ่มา อยู่แต่ฝั่งทางนั้น อันนี้ต้นสะเม็กเด้อพี่น้อง แดงๆ นี่เห็นบ่ ต้นแดงๆ นี่คือต้นสะเม็ก นี่ ต้นสะเม็กสิมีลำต้นสีแดง เนื้อแดงพี่น้อง งามๆ นี่ เนื้อข้างในเพิ่นสิงามๆ เด้อพี่น้อง สีแดงๆ มันต้นใหญ่ เดี๋ยวป้าแอมสิไปถ่ายต้นใหญ่ให้เบิ่ง อยู่ฟากนาป้าแอมมีต้นใหญ่ๆ ต้นสะเม็ก เห็ดเกิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิย่างเมือเด้อพี่น้องบัดนี้ บ่มีแนวใส่ บ่เอา บ่ไปเอาดอกพุ้นน่ะ เบิ่งเห็ดป้าแอมเนี่ยพุ้น พุ้น มีเบิดคู่เห็ด เดี๋ยวสิพาย่างเมือจ้าบัดนี้ มาเบิ่งอยู่กกนั่นอีกก่อน สิเบิ่งกกนั่นว่าสิมีเห็ดหยังเนาะ กกนี่มีเห็ดหาดกับเห็ดเผาะ นี่พี่น้อง ข้างนาป้าแอม นั่นเด้ นาป้าแอมก็ได้ พี่น้อง ใกล้ถึงบ้านป้าแอมแล้ว อยู่หลังบ้านป้าแอมเด้อจ้ะนี่เด้อ มาดูต้นนี้ ป้าแอมลงทุ่งนามา ต้นนี้จะมีเห็ดอะไรให้เรา เห็ดอะไรนี่ มีอยู่จ้า แต่ไม่รู้เห็ดอะไร พี่น้อง จักเห็ดอีหยังอันนี้นะ น่ะ คือเห็ดเผาะนี่ เด้อ แอมสิหักให้เบิ่ง แม่นเห็ดอยู่บ่ฮะ โอ้ เพิ่นก็แก่เข้าเพิ่น คือเห็ดเผาะเลยพี่น้องนี่ โอ้ พุ้นนะ เยอะแยะเลยค่ะ นู่น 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 แต่รูปทรงแปลกๆ แต่คือเห็ดเผาะนะ เอาไว้ถามผู้รู้ ไผมี คาบเสื้อไว้เด้นี่พี่น้อง อันนี้ จักไผมีความรู้เห็ดอันนี้นะ บอกป้าแอมแหน่เด้อจ้ะ หลายๆ อยู่บ้านป้าแอมนะ น่ะ ปลูกจิกปิกอยู่ เห็ดอันนี้ก็มี เอ้า เขี่ยลงเสย นี่พี่น้อง บ้านป้าแอมเอิ้นว่าเห็ดคกหรือว่าเห็ดข่าเนาะพี่น้องเนาะ บ้านป้าแอมเรียกเห็ดคกหรือเห็ดข่า นี่พี่น้อง โอ้ย เนี่ยน้อยๆ เห็ดอันนั้นนะพี่น้องน่ะ หลายๆ คือเห็ดเผาะนะ นี่เห็ดข่า นู่น อุ้ย ไก่สะ ไก่สะพี่น้อง ไก่สะ บ้านป้าแอมไก่หลาย หั่นน่ะ มีแต่ฮอยไก่ล่ะค่ะนี่ อุ้ย นี่ไง โอ๊ย เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปเอาดอกนั้นก่อน โอ้โห ก้อนนี้แฮงใหญ่พี่น้องพุ้นน่ะ ว่าแม่นทอง ว่าแม่นทองคำ คือว่าเป็นทองคำเลยเนาะ เห็ดอันนี้นะพี่น้องน่ะ ว่ามันกินได้หรือเปล่าเนาะ คือหัวมันนะ หัวมันพร้าวนะพี่น้อง เสียงเพลงบ่าวสำลี เฮ้ย ป้าแอมได้หลายเห็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิมาเทให้เบิ่งเด้อจ้ะ พุ้นนะ หลังบ้านใส่พกเสื่อมาพี่น้องเอ้ย หลังบ้านป้าแอม กกยางป้าแอมก็ปลูกไว้ พี่น้อง กกยางป้าแอมกำลังงามอยู่ในป่าในดง อันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพ้อกัน เดี๋ยวป้าแอมเอาเห็ดให้เบิ่งจ้าพี่น้อง นี่พี่น้องดู <laughs> เห็ดป้าแอม ได้นึ่งหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ป้าแอมจะนึ่งให้ยายกิน นี่จ้า โอ้ ว่าสิผ่าเห็ดเผาะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแอมผ่าให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ นี่เห็ดเผาะที่เก็บมา ว่ามันอ่อนหรือว่ามันแก่เนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิผ่าให้เบิ่งจ้ะ นี่พี่น้อง <coughs> ป้าแอมสิผ่าให้เบิ่ง ป้าแอมล้างมาหน่วยหนึ่งจ้ะ ว่ามันอ่อนหรือมันแก่ นี่จ้าพี่น้อง เริ่มแก่แล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่บาดนี้ป้าแอมล้างมา เพราะว่าย่านผ่าแล้วขี้ดินเข้าเนาะ นี่เด้อจ้าพี่น้อง พอนึ่งอยู่เด้อจ้านี่ จะไปนึ่งกินนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชม